เอาล่ะ เราได้ดูโชว์ ได้เห็นความสามารถของน้องไปแล้ว เดี๋ยวจะมาเล่นเกมกัน
โอ้
เกมนี้ไม่ธรรมดา หลิงออม Blanket Game อุปกรณ์เชิญค่ะ
คืออะไรนะ Blanket Game
เราจะมีผ้าห่ม ผ้าห่มนี้เนี่ย คนที่อยู่บัตรด้านหน้านะคะ ทุกคนจะได้ไปได้ไหมคะ นี่
เฮ้ยขอโทษแล้วยังไงต่อคะ
เราจะให้ทีมงานเนี่ย
มันติดอ่ะ
อ่ะ
ครับ
เราจะให้ทีมงานไขว้ผ้าห่มแล้วก็หลิงจับคนหนึ่งออมจับคนหนึ่ง
ไม่ผ้าห่ม
แล้วจะจับเวลาสามนาที
อ๋อไขว้อย่างนี้เหรอ
ใช่ แล้วเอาออกมาให้ได้
ฮะ
โดยห้ามปล่อยผ้าห่ม
มันมันมี
แฟนๆสามารถช่วยได้นะ ถ้าใครรู้วิธีอ่ะ บอกได้มือซ้ายมือขวาขึ้นลงย่อก้มโค้งนะ โอเคนะ พร้อมยัง เราต้องเริ่มอย่างนี้ เราต้องเริ่มมองตากันก่อน เราต้องมองตากันก่อน
ทำยังไง
โอเค
อ๋อมองตาถึงเป็นสิ่งสำคัญ
พร้อมนะ สามนาทีจับเวลานะคะ
สามนาทีเองเหรอ
พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม เริ่ม เอาไงอะ
ไม่ช่วย ไม่ช่วย
ได้ยัง
ได้ปะ เอาเลยนั่นแหละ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  ทำไง
ใครรู้ ใครรู้ช่วยไหม ช่วยไหม
ทำไงอ่ะนี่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 มันพันแล้วอ่ะ
ยังไงอะห้ามปล่อยมือ ห้ามปล่อยมือ
อยู่ไหนอ่ะโอ๊ย
เฮ้ย
เรายอมแพ้ก่อนสาม
หนึ่งนาทีแล้วหนึ่งนาที
เรายอมแพ้ก่อนสาม
ไม่ได้ ออมจริงๆมันมีท่า ออมต้องอยู่ข้างหลัง ออมต้องไปอยู่ข้างหลัง
อ๋อต้องอยู่ข้างหลังเหรอ
เฮ้ย ปล่อยมือ ปล่อยมือ
ว้าย
ออมต้องไปอยู่ข้างหลัง
อ่ะเดี๋ยวเราไปอยู่ข้างหลังก่อน
ออมต้องไปอยู่ข้างหลัง
เสร็จปุ๊บ
เสร็จปุ๊บ มือข้างนี้ ค่อยมาอย่างนี้
นี่
แล้วก็หลิงหลิงหดมือเข้าไป หดมือเข้า เฮ้ย หดมือข้างนี้เข้าไป
ว้ายขอโทษ
พันหนักกว่าเดิมขอโทษนะ น้องติดแงกเลยทุกคน
พี่บุ้มพี่บุ้มทำอย่างนี้กับผมได้ยังไง
ห้ามปล่อยมือนะ เอาใหม่แล้วหนูเอาขึ้น เอาขึ้นไป ทุกคนหนูขอโทษ
หนักกว่าเดิม เจ็บ
อ่ะตั้งท่าใหม่ให้ตั้งท่าใหม่
ไป
อ่ะให้ตั้งท่าใหม่
โอเค
หาวิธีใหม่
โอ้ วะ
หนึ่งสองสามผ่านไปเลย เหลืออีกหนึ่งนาที ไม่มีใครอยากช่วยน้องเลยเหรอ
มันเป็นไปได้ใช่ไหม
เป็นไปได้เป็นไปได้
มันเป็นไปได้แล้วมันง่ายด้วยออมเคยเห็นคลิปอะ
ออมนึกเลยนึก
อ่ะเดี๋ยวเรามาคิดกันก่อน ถ้าอย่างนี้เราจะเป็นวงกลม
เฮ้ยจะได้ยัง
เอ้ยใกล้เคียง หมุนอีกที
สามสิบวิสุดท้าย
เจ๊ เจ๊ อะไรของ
สามสิบวิสุดท้าย
เมื่อกี้มันเหมือน
อีกสิบวิ
แบบ
แปด
เอาเราทำยังไงอะ
เจ็ดหก ห้า
อะ
สี่ สามสอง หนึ่งหมดเวลา เป็นยังไงยากไหมมันต้องมันต้องมันต้องใช้แบบความสามารถ
มัน
เฮ้ยออกแล้วดิ
ออกแล้ว ชิว
ฮะ ฮะ อ่ะยากแล้วแปลไม่ออกอ่ะ ติ๊งแปลให้หน่อย
ๆเขาบอกว่าเขาบอก เขาบอกว่าต้องกอดอ่ะ แล้ว จริงเหรอต้อง เขาบอกว่าต้องอุ้มขึ้น
เป้าฉีรา
อ่า 抱起
เป้าฉีรา and then
抱起来
เป้าฉีรา
抱起来下面穿过去
Hug. Oh, you have to hug.
抱起来下面อ๋อเหรอ อืม
อ่ะลองลอง เป้าเป้าฉีมาฮัก ฮัก
แล้วยังไงอ่ะ
แล้วยังไง
ไม่ใช่ 抱起来
เป้า
下面穿过去再来一穿ทำไมเขาอุ้ม
แล้วอ่ะทำทำให้ดูโชว์โชว์เฮอโชว์เฮอ
下面穿
โชว์เฮอ with your arm เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
like this อ่ะ
抱起来อ๋ออุ้ย มือหลุดเอาใหม่ อ่ะอ่ะ然后呢
然后呢？
เขาคล้องคอหลิง
อ้าว
เขาคล้องคออย่างนี้
อ๋อ
คอ อะยอม
ปวดหัว
ยอม
ใจเย็นใจเย็นน้องอย่าเพิ่งกัด
เดี๋ยวเดี๋ยวผืนนี้จะส่งต่อ
ห่มหลิงออมเลยนะ
ไหนใครมีผ้าห่มหลิงออมบ้าง นี่ด้านหน้ามีหมดเลยนะคะเป็นผ้าผ้าห่มหลิงออมยากไหมยากไหมเกมนี้
ยากสุด
โทษทีมงานเลยนะไม่ใช่พี่นะนี่ไม่ได้ทำนะอ่ะ ขอจริงๆแล้วเขาไม่ให้แบบว่ามีมีจริงๆตอนตอนเนี้ยจะต้องให้หลิงออมเนี่ยไปพักแต่พี่ขอมี moment หนึ่ง moment ได้ไหมโทษฐานที่หนูทั้งสองไม่สามารถทำเกมนี้ของพี่บูมผ่านได้
ๆและ อ่ะ
ให้เอา moment เป็นอะไรดีอะทุกคน เป็นอะไรดีเป็นอะไรดี
แฟนๆอยากเห็นอะไรดีกว่า
อยากเห็นอะไรคะ ฮะ อยากเห็นอะไรนะ อยากเห็น ขอเป็นสมมุติว่าต้องขอเป็นแฟนกัน สมมุติว่าหลิงหลิง ต้องขอออมออมเป็นแฟน จะขอเป็นแฟนยังไง
เอ่อ
หลิงเดี๋ยวก่อนนะ เขินจริงเธอเธอเห็นไหม
Sir ยังไงเดียแบบที่พี่หมอขอน้องเอิญไง ไหนๆก็แบบขอแล้วก็ต้องคุกเข่าของอ่ะ คุกเข่า นะ น้องเอิญน้องเอิญ
น้องออม
เอา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวิธีการจับผิด
ไอ้
เขาต้องเป็นคนจับ
อุ๊ยโดนขอแล้วเหรอคะ
พร้อม พร้อมเลย
โดนขอแล้วใช่ไหมรู้วิธีการนั่งอ่ะ
ฉันดูละครตอนหมอ
อ๋อ
หมอไง
โอเคโอเคโอเคก็แล้วไป
ห่วงเหรอห่วงเหรอห่วงเจ้เหรอ
หวังสิ
เอออ่ะเร็วสมมติขอ
สมูทอืม
ดนตรีมาดนตรี
ค่ะ
ดนตรี
ที่มีโนต้น linglingkwong นี่
เด็กดื้อ
เด็กดื้อของพี่หมอ
ไม่ต้องมาขอ ไม่ต้องมาขอเออเป็นแฟนแล้วถ้าพี่หมอจะตีเออ
อ่ะต้องไปตามง้อต้องไปตามง้อผู้กำกับสั่งต้องไปตามง้อแล้ว
วันนี้รู้สึก น้องเอิญค่ะ น้องออมค่ะ อย่าเต้นแบบนั้น กลับมาอยู่กับพี่ก่อน นะ อย่าเป็นเด็กดื้อนะ
อ้าวไม่ดื้อไม่สนนะ ดีกันยังดีกันยังดีกันยัง
ดีกันแล้ว
โอเคโอเคดีกันแล้ว
ดีกันแล้ว ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นหลิงเหรอ เป็นแฟนกันไหม
ครับ นี่ถ้าเป็นถ้าเป็นออมนะ
หน้าผากต้องชนนะหน้าผากต้องชนกันแล้วต้องเหม่งชนกันแล้ว ปล่อยทั้งคู่ไปพักดีกว่าค่ะ ค่ะ
ให้หนูได้พักบ้าง
อ่ะให้ lingorm ไปพักก่อนนะคะ
หายยังไม่หายคันเลย
น่ารักไหมคะน่ารักไหมคะ